ตัวนี้อาจเป็นลำโพงล้อลากอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆขนาดใหญ่ถึง
ใช่ครับ
15 นิ้วเลยด้วย แล้วก็แถมไมค์อีก
ครับ
2 ตัวอีกต่างหาก
อืม
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับผมป้าย Audiocity ครับ วันนี้เรามารีวิวอะไรกันครับคุณนัท
วันนี้เอาเป็นลำโพงล้อลากมามั่ง
เป็นออกแนวพกพาออกอีเวนต์
ใช
ใช่ไหมครับอันนี้เป็นของยี่ห้ออะไรครับ
่ Sherman ครับรุ่น APS-115
เจ้า Sherman APS-115 เนี่ยครับมีสเปคยังไงมั่งคุณนัท
ครับ ก็จะเป็นลำโพงขนาด 15 นิ้วนะครับแล้วก็กำลังวัตต์ที่เขาให้สูงสุดเนี่ยถึง100 วัตต์เลยนะครับแล้วก็ในตัวเนี่ยเขาจะมี Bluetooth มาด้วยอันนี้สำคัญเลย
ใช่ เดี๋ยวดูด้านให้ดูแบบสไตล์แบบข้างๆให้เป็นมิติหน่อย
ครับ
ให้มี Bluetooth ด้วยตัวนี้
ใช่ครับมี Bluetooth ด้วยแล้วก็รองรับ USB SD card ด้วย
ใช่แล้วก็ได้ให้ไมค์2ตัวด้วยนะครับผมเป็นแถม 2ตัวใช่แล้วก็มีที่เก็บให้เรียบร้อยเลย
แถมไมค์มาด้วยใช่ ใช่ครับไว้ด้านข้างคือเขาเน้นพกพาเคลื่อนย้ายได้อยู่แล้วมีที่จับ
ใช่ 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 มีที่จับก็คือด้านข้างตรงนี้นะครับก็คือกดแล้วก็ดึงออกมา
นะครับ ด้านข้าง
อันนี้ก็คือจะเป็นที่ลาก
ใช่ แล้วก็มีล้อลาก
ล้อลากด้านหลังนะครับก็เป็นอย่างนี้เป็นลากไปลากมาได้นะครับผม
ก็ใครที่เน้นงานออกบูธออกอีเวนต์
ใช่ประมาณนี้
ก็เหมาะเลย
เหมาะเลย
แล้วก็ร้องคาราโอเกะก็ได้แหละ
ลองคาราโอเกะได้ด้วย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างครับก็มีอะไรบ้างครับคุณนัท
ครับ มาดูกันตรงช่อง Input ก่อนนะครับอันแรกเลยเนี่ยจะเป็นกีตาร์ Input นะครับ
ก็คือเสียบแจ็คกีตาร์ได้
ใช่แล้วก็มี volume มาให้นะครับ
ก็คือมันจะแยก channel อยู่แล้วเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมของเขาใช่
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็อันนี้ครับเป็นของไมค์สาย
อันนี้ ไม่ครับไม่สาย
นำไมค์สายมา Input ได้อีกนะครับก็จะมี Echo แล้วก็ Volume นะครับแล้วปุ่มนี้ครับเป็นปุ่ม Mic Priority ก็คือเวลาเราพูดใส่ไมค์เนี่ยถ้าเราเปิด on ไว้เนี่ยใช่เสียงเพลงเนี่ยมันจะช่วยให้เสียงเพลงเนี่ย
เพลงจะ drop เอง
drop ลง
อ๋อ fade เพลงลงให้เป็นเพลง
ใช่ ใช่
background แทน
ใช่เป็นอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ใหญ่ๆนี่ก็คือ
โอเค
Master Volume นะ ครับ
Master Volume ก็คือทั้งหมดของเครื่องนี้
และอันนี้เป็นปุ่ม power นะครับปุ่ม power เนี่ยเลือกได้ครับว่าจะเป็นใช้แบตในตัวมันนะครับหรือว่าจะใช้
ใส่ AC
AC เข้าไปใช่ใช่ใช่
ใส่ AC ก็คือเสียบตรงนี้นะครับก็คือตัวนี้มีแบตในตัวด้วย
ใช่ครับ ถูกต้อง
ใช่ครับผม
ข้างบนนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมฟังก์ชันแล้วก็เขามีหน้าจอให้ด้วยนะ
เป็นหน้าจอ LCD
ครับแล้วก็ USB SD card ช่องนี้เลยแล้วก็ตรงนี้เป็น
ผม ครับผม
aux in กับ aux out นะครับ โดยไอ้ in เนี่ยเขาจะมี XLR in มาให้ด้วยเป็น XLR ตรงนี้
ใช่ก็ แล้วตรงนี้ครับคุณนัท
เป็น EQ นะครับเป็น treble กับ
EQ
bass ก็คือย่านแหลมกับย่านต่ำ
ย่านต่ำอ๋อล่างสุดเป็น AC นะครับผม AC power
ใช่
โอเคตรงตูดนะครับเขาก็มีไว้ใส่เสาได้ด้วย
เสียบเป็นเสาได้ครับ
เดี๋ยว แง้มให้ดูหน่อยฮะ ตรงนี้ ใส่เสาได้นะครับก็คือเอาไว้มีเสาเสียบเป็นเสาตั้งลำโพงได้ด้วยโอเค
ใช่ ใช่
ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงเป็นไง
ใช่ครับเดี๋ยวเปิดเพลงผ่าน
โอเคเดี๋ยว
Bluetooth ได้ฟังนะครับ
โอเคเปิดเพลงผ่าน Bluetooth เจ้านี้แล้วก็เอาไมค์ RTA จับให้ฟัง
ถูกต้องเหมือนเดิม
โอเคเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย
ครับ
โอเคครับฟังเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคน
โอเคครับ
อันนี้เสียงก็จะเป็นเจ้า
โห
Sherman นะครับ APS-115 นะครับผมก็ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับพวกอีเวนต์ออกบูธไปตามบูธต่างๆ
อืม ใช่
ต้องถือต้องหิ้วอะไรเงี้ยจะได้แบบสะดวกสบาย ตัวนี้อาจเป็นลำโพงล้อลากอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆขนาดใหญ่ถึง
ใช่ครับ
15 นิ้วเลยด้วย แล้วก็แถมไมค์อีก
ครับ
2 ตัวอีกต่างหาก
อืมคุ้มครับถือว่าคุ้ม
โอเค ใช่ ใครสนใจตัวนี้หาซื้อได้ที่ไหนครับคุณนัท
ก็สามารถมาชมตัวจริงและฟังเสียงได้เลยนะครับที่ร้าน
ครับผม
Audiocity นะครับก็มีที่สาขา CDC แล้วก็ซอยสายไหม 85
แล้วถ้าอยากแบบเข้าไปชมรายละเอียดก่อน
ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลย audiocity.co.th ครับ
ถ้าอยากสั่งซื้อตอนนี้ถูกใจเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ก็สามารถสแกน QR Code ด้านล่างหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าทุกคนถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ